หลังจากที่ Mitsubishi Motors Corporation ได้มีการประกาศแผนธุรกิจระยะกลางออกมาให้กับนักลงทุนได้ทราบ ซึ่งในแผนงานดังกล่าว มีการระบุถึงกำหนดการเปิดตัวรถยนต์รุ่นต่างๆ ซึ่งรวมถึง All-New Triton โฉมใหม่ ที่จะมีการเปิดตัวภายในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสาม ตามมาด้วย พี พี วี อย่าง Pajero Sport ใหม่ในปีถัดไป โดยภายในระยะเวลา ห้า ปีจากนี้ จะมีการเปิดตัวรถกระบะรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่ลงสู่ตลาดอีกด้วย ซึ่งหลังจากการเปิดเผยแผนงานระยะกลางไปได้ไม่นานนัก มิตซูบิชิ ประเทศไทยก็ได้ตัดสินใจนำเอาต้นแบบรถกระบะโฉมใหม่อย่าง XRT Concept มาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจัดขึ้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้ ล่าสุด นายทาคาโอะ คาโตะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Mitsubishi Motors Corporation ได้เปิดเผยว่า Mitsubishi มีแผนที่จะเปิดตัว Mitsubishi Triton โฉมใหม่ในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นไปตามข่าวลือที่มีมาก่อนสักพัก ส่วนรถกระบะไฟฟ้าแบตเตอรี่นั้นอยู่ในระหว่างการพัฒนา ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า Mitsubishi เห็นความสำคัญของเรื่องการเป็นกลางทางคาร์บอน บริษัทจึงวางแผนพัฒนารถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมออกสู่ตลาดให้มากขึ้น อีกทั้งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญ จึงพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าออกมารองรับตลาด อย่างไรก็ตามยังขึ้นอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ว่าจะสามารถรองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าที่จะมีเป็นจำนวนมากในตลาดได้มากน้อยแค่ไหน นายคาโตะยังเสริมอีกว่า บริษัทต้องการจะสื่อสารกับตัวแทนจำหน่ายว่าไทรทันรุ่นใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยม และอยากจะให้ตัวแทนสามารถทำยอดขายได้ดี ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทจะป้อนผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้าสู่ตลาดมากขึ้น สอดคล้องกับกลยุทธ์ระยะที่สองที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า โดยจะเน้นการให้บริการที่ดีขึ้น และเชื่อว่าตัวแทนจำหน่ายจะช่วยสร้างมูลค่าของแบรนด์ให้สูงขึ้นไปได้อีก ที่ผ่านมา มิตซูบิชิอาจจะมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆออกสู่ตลาดไม่มากนัก แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ในทุกๆปี คาดว่าบริษัทจะสามารถเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆลงสู่ตลาดได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดอาเซียน ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย นอกจากนั้น รัฐบาลไทยยังมีนโยบายสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบริษัทพร้อมที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมารองรับนโยบายของภาครัฐเช่นกัน พร้อมทั้งยกระดับบทบาทของมิตซูบิชิในตลาดเมืองไทยให้สูงขึ้นไปอีก ไม่แพ้ผู้ผลิตยานยนต์จากประเทศจีน ที่กำลังมีบทบาทในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมากขึ้น พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ